สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สองร้อยยี่สิบสาม ตอนที่สาม อิสรภาพของมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ให้รู้จักคิดตามเหตุผล ประทานเกียรติให้เขาเป็นบุคคลที่มีความสามารถริเริ่มและควบคุมการกระทำของตนได้ พระเจ้าทรงประสงค์ปล่อยให้มนุษย์ตัดสินใจด้วยตนเอง อย่างที่ว่าเขาอาจเลือกพระผู้สร้างของตนได้ด้วยตนเอง และบรรลุถึงความสมบูรณ์เต็มเปี่ยม และมีความสุขได้อย่างอิสระโดยยึดมั่นอยู่กับพระองค์ มนุษย์มีเหตุผล และดังนี้จึงเหมือนกับพระเจ้า มีอิสระเสรีในการตัดสินใจและควบคุมการกระทำของตนได้ อิสรภาพและความรับผิดชอบ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด อิสรภาพเป็นความสามารถที่ฝังอยู่ในการคิดตามเหตุผลและในเจตนา ที่จะทำหรือไม่ทำ ที่จะทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น และดังนี้ที่จะทำกิจการที่ตนได้ตกลงใจไว้ด้วยตนเอง แต่ละคนใช้การตัดสินใจโดยอิสระจัดการเกี่ยวกับตนเอง อิสรภาพในมนุษย์จึงเป็นพลังเพื่อเจริญเติบโตและบรรลุถึงวุฒิภาวะในความจริงและความดี อิสรภาพบรรลุถึงความสมบูรณ์ของตนเมื่อถูกจัดให้มุ่งหาพระเจ้า ความสุขแท้ของตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ตราบใดที่อิสรภาพยังไม่ผูกมัดอยู่อย่างเด็ดขาดกับความดีสุดท้ายของตน ซึ่งได้แก่พระเจ้า ก็ยังหมายถึงความสามารถที่จะเลือกได้ระหว่างความดีกับความชั่ว จึงหมายถึงความสามารถที่จะเติบโตขึ้นในความดีบริบูรณ์ หรือที่จะพลาดพลั้งและทำบาป อิสรภาพเป็นคุณสมบัติเฉพาะของกิจกรรมแบบมนุษย์ เป็นบ่อเกิดของคำชมสรรเสริญหรือคำตำหนิติเตียน เป็นบ่อเกิดของบุญกุศลหรืออกุศล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ใครทำดีมากขึ้น เขาก็ยิ่งเป็นอิสระมากขึ้น อิสรภาพแท้จริงมีไม่ได้นอกจากเพื่อรับใช้ความดีและความยุติธรรม การเลือกจะไม่เชื่อฟังและทำชั่วเป็นการใช้อิสรภาพอย่างไม่ถูกต้องและนำเราให้เป็นทาสของบาป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ อิสรภาพทำให้มนุษย์ต้องรับผิดชอบการกระทำของตนในฐานะที่เขาจงใจทำการเหล่านี้ ความก้าวหน้าในคุณธรรม ความรู้เรื่องความดีงาม และการบำเพ็ญพรตทำให้เจตนาสามารถควบคุมการกระทำได้มากขึ้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า การต้องรับผิดและความรับผิดชอบเมื่อประกอบกิจการหนึ่งอาจลดน้อยลงได้ และอาจไม่ต้องรับผิดเลยก็ได้ เพราะความไม่รู้ ความไม่ตั้งใจ การถูกบังคับ ความกลัว ความเคยชิน ความติดอกติดใจที่ควบคุมไม่ได้ และสาเหตุอื่นๆทางจิตวิทยาหรือสังคม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก กิจการทุกอย่างที่ผู้ทำตั้งใจทำโดยตรง ต้องนับว่าเป็นการกระทำของผู้นั้น ดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงถามอาดัมในสวนอุทยาน หลังจากที่เขาได้ทำบาปแล้วว่า ท่านทำอะไรไป พระองค์ทรงถามกาอินเช่นเดียวกัน ประกาศกนาธานก็ทูลถามกษัตริย์ดาวิดเช่นเดียวกัน หลังจากทรงเป็นชู้กับภรรยาของอุริยาและฆ่าเขาแล้ว การกระทำหนึ่งอาจเป็นการกระทำที่ไม่มีเจตนาโดยตรง เมื่อการกระทำนั้นเกิดจากความเลินเล่อเกี่ยวกับสิ่งที่เขาควรรู้หรือต้องทำ เช่น อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการไม่รู้จักกฎจราจร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ผลบางประการของการกระทำอาจเป็นที่ยอมรับได้โดยที่ผู้ทำอาจไม่ได้ตั้งใจ เช่นแม่คนหนึ่งอาจดูแลบุตรที่ป่วยไม่ได้เพราะเหนื่อยมาก ผู้กระทำอาจไม่ต้องรับผิดชอบผลร้ายที่เกิดขึ้น ถ้าเขาไม่ต้องการให้เป็นผลหรือเป็นเครื่องมือของการกระทำนั้น เช่น ความตายที่ได้รับขณะที่เขากำลังช่วยเหลือผู้หนึ่งซึ่งอยู่ในอันตราย เพื่อให้ผู้ทำการต้องรับผิดชอบต่อผลร้ายที่เกิดขึ้น จำเป็นที่เขาต้องคาดการณ์ได้ก่อนแล้ว และสามารถจะหลีกเลี่ยงผลร้ายนั้นได้ ตัวอย่างเช่น ในกรณีที่คนหนึ่งที่รู้ตัวว่ากำลังเมาขับรถไปชนคนหนึ่งตาย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด อิสรภาพเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ มนุษย์แต่ละคน ในฐานะบุคคลที่ถูกเนรมิตสร้างมาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า ย่อมมีสิทธิตามธรรมชาติที่จะเป็นที่ยอมรับในฐานะผู้มีความเป็นอยู่ที่เป็นอิสระและมีความรับผิดชอบ สิทธิที่จะแสดงอิสรภาพเป็นข้อเรียกร้องที่แยกไม่ได้จากศักดิ์ศรีของบุคคลมนุษย์ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับศีลธรรมและศาสนา สิทธิประการนี้ต้องได้รับการยอมรับและปกป้องจากอำนาจปกครองทางบ้านเมือง เพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมและระเบียบสาธารณะ
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า